อู้บักคอไงพี่น้อง อู้ มาเร็ว โอ้โหไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น มันมาแล้วปูละ ครับผมกับสวัสดียามเช้าด้วยครับพี่น้องครับ สองบ้านและสวนเจริญพร ครับ มื้อนี้ได้กลับมาบ้านนอกครับ นะอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ นะปกติผมก็สิใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหาอยู่หากินในเมืองนะครับคลิปที่ผ่านๆมา มื้อนี้กลับมาบ้านนอกครับก็เลยเอาเบ็ดมาใส่เบิง ไม้เก่าๆสมัยเด็กหน่อยครับ สมัยหาอยู่หากินสมัยเด็กหน่อยขี้ดื้อมักหาจนแม่ด่าเลยครับ <laughs> นะอันนี้เป็นคลอง ก็เป็นห้วย ครับ นะชื่อหยังผมจำบ่ได้แต่เขาเอิ้นหยัง นะอยู่หลังสวนผมเลยครับพี่น้อง นะ มีโอกาสได้กลับมาบ้านนอกก็เลยมา ใส่เบ็ด ตอนแรกว่าสิใส่เบ็ดเสียบไป นะแต่เบิ่งแล้วโอ้ พวกผักกระเฉดผักกระฉูดหลายลีครับนะ ผมก็เลยเอาเบ็ดโฟมลงน้ำอย่างละประมาณ10หลังครับ นะ แต่เห็นแม่มันบ่ค่อยมีปลานะ ทุกมื้อบ่ค่อยมีปลา ครับแต่การเป็นสมัยผมน้อยๆนี่โอ้ย บ่อยากว่าคุยครับ เอามองลงนี่โอ้มองปลารดนี่บ่ต้องบอกเลยครับติดแต่ปลารดปลารดหลาย นะครับนะเดี๋ยวไปเบิ่งให้พี่น้องว่าสิมานบ่มื้อนี้ใส่เบ็ด เสียบไปกับเบ็ดโฟมนะครับ นะอ่ะไปย่างมันเบิ่งเลยครับไปเก็บกันเลยตอนนี้พี่น้อง โอ้มาหลังแรกก็เงียบนะพี่น้องเอ้ย เหยื่อยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เหยื่อบ่ค่อยครับ หลังนี้เป็นจังไดโอ้มาคือเก่า เงียบอุ้ยว่าแล้วครับปัญหาที่เกิดขึ้นแม่นอีหลีครับเบ็ดเก่าพี่น้อง โอ้ ขาดครับ <laughs> เบ็ด3 ปีแล้วพี่น้องเอาขึ้นไหนเลย เสื้อขาดพี่น้อง นี่ เดี๋ยว ต้องไปเปลี่ยนสายเป็นสายพีแล้วนี่ เบ็ดเก่าครับพี่น้อง เนาะมีหลุนแล้วพี่น้องหลังนึง คุณ ขั้นงอเลยพี่น้อง มันมาเลยปูละ โอ้ บ่ตึงมือเลยครับ ดึงมากันรุดเลยครับ เบ็ดเก่าเลยพี่น้อง ดีบ่ฮัก อ่ะ เบ็ดขวดหลังนี่ เงียบครับพี่น้อง โอ้ฝุ่นพี่น้อง ขวดจม หลังหนึ่ง ว่าได้มัดไปครับ โอ้หมาเด้อปูละ โอ้ บอกแล้วอย่าหลินอย่าหลินอย่าหลิน เอาโยนไว้เสือพี่น้อง <laughs> ปิดป้าม่านกับบุญไปเลยเหรอ อู้บักคอไงพี่น้อง อู้ มาแล้วคุณได้ยินจุ่ม อย่าลุดเด้อ อู้พี่น้อง โอ้ย นี่ป้าหวยครับ เป็นสิแหละ บัดใดบักไงกันไง อู้ น้อง มาแต้มแรกพี่น้องอู้ มาครับ ใส่ไงเลย อ๋อ พอดีไปดึงไปไกล เงียบบอกให้พี่น้อง เต็มปากเลย นะสายพี่ลอยป้อนเอาอยู่แล้วครับว่าใส่นี่ อ่ะ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเบ็ดขวดเห็นงาน นะ มึงขวดหลังไหนพี่น้อง ดักซีเลย แมนบ่ เฮ้ย อะ ดึงมือพี่น้องแมนบ่ โอ้โห โอ้โหไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น โอ้ย แมนครับนี่ โตมันเลยดึงอย่างนี้นี่ เอ๊ะ เอียงครับพี่น้อง แต้มที่สองพี่น้อง เอียนโต ใส่หน่อยอยู่ครับ เอ๊ะ พอได้กินพอได้กินตัวนี้ หลังฝุ่นคือเขาก้อนหยาที่พี่น้อง เอาเด้อ เดี๋ยวลงอีกแล้ว ลงไปให้ขุมได้เป็นปลาได้พี่น้อง บางบ่องมันก็สั้นบางบ่องมันก็ตื่นครับ โอ้ย ดึงไปซื่อๆพี่น้อง ให้กันได้หลุดซื่อๆเนาะ ใส่ไปขึ้นวะ เอาไปครับเก็บเลยครับ ว้ายามจนหมดแล้วพี่น้องเบ็ด ฮะ เบ็ดเสียบเบ็ดปักกันหมดละเหลือแต่เบ็ดขวดแล้วพี่น้อง ก็ที่มีเสียงแสกมาเนี่ย ในบ้านเพิ่นมีงาน อันนี้ขวดจมเลยครับหัวจมหัวจมพี่น้อง เดี๋ยว มา หลุดกันพี่น้อง ฮะ เอาขาตั้งกล้องมาถืออยู่มานี่ เจอแบบนี้ บดตึงครับดึงไปซื้อ โอ้ พี่น้อง อย่างสวยเลย นั่นแหละพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับ ปลาคอครับ เหลือแต่หัวพี่น้อง ตัวอื่นมากินละ อ่ะ นี่พี่น้อง <laughs> ได้ตอนนี้แล้วครับ น่ากินแต่หัวคำเลย ตัวอื่นมากินเลย ไป โอ้ หลังสุดท้ายก็เงียบพี่น้อง หมอมีดึงเลย เสือกยังแขวนอยู่เลย เสือกยังหอยตรงเลงอยู่เลยพี่น้อง นี่ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานมานี่ ครับ ครับ สรุปผลงานมานี่พี่น้อง เบ็ดเก่าพี่น้อง ใส่ไปกะ บ่มีหยังกินเหยื่อเลยบอกหอยเหลือครับนะ แล้วก็นี่ แต้มเดียวมันมานี่ครับ ฮะ แล้วก็เอียนอีกตัวหนึ่ง พอได้อยู่ได้กินครับกลับมาใส่อยู่บ้านนอกครับนะ หากินหาอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กหน่อยครับพ่อจบไปกลับไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้กลับมากะ ย่างไปกะ คิดถึงสมัยเด็กหน่อยครับ นะแถวนี้ใส่หม่องลงดางกู ม่วนครับแต่ก่อน นะแต่ทุกมื้อนี้ลงบ่ได้ครับ ผักโป่ง บัวหลายพี่น้อง เดี๋ยวผมเห็นเขามาขุดหลอกหลายเทื่อแหละ นะ โอเคนะครับคลิปนี้มื้อนี้กะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรครับช่วงนี้กะหาอยู่หากินอยู่ครับนะเพราะว่า งานอื่นนี่กลางเว้นผมถ่ายบ่ได้กล้องมันฮ้อนพี่น้องอากาศมันฮ้อนกล้องมันไปบ่ได้ ก็เลยได้มาถ่ายตอนเช้าตอนแรกนี่แหละ นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเหมือนกันนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรครับ มันมาไงพี่น้อง โอ้ ได้ หนึ่งเลยครับนี่แปะสะแซ่บๆครับผม